สวยแล้ว ชุดเพียวอะรองเท้าพี่วาว สวยจริงๆเลยอะ ใส่คู่กับเราแล้วสวยที่สุดเลยถึงแม้มันจะดูยาวไปหน่อยแล้วก็ใหญ่ไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกอีกแค่แป๊บเดียวมันก็น่าจะพอดีแล้วแหละ แม่กับพี่ๆอะชอบหาว่าเรายังเด็กแต่ความจริงแล้วเราอะโตเป็นสาวแล้ว อุ้ย ทำไมรู้สึกว่าปากซีดจังเลยอะไม่ได้ไม่ได้ต้องเติมหน่อยอืม
วีว่า
คะ เย้
อุ้ยระวังวีว่าเดี๋ยวล้ม เอาเข้าไปนั่น ระวังนะ ไปครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
น้องครับใช่หมาของน้องไหมครับ อ่า
อ๋อ ใช่ค่ะ
มีคนมาจีบพี่สาวอีกแล้ว สุภาพบุรุษหวังดีประสงค์ร้ายฮะอย่างนี้ต้องเจอ
ขอบคุณนะคะ
ชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อคนแล้วค่ะ
ไม่ใช่หมาครับ หมายถึงน้องอะครับ
เอ่อ ชื่อเหรอคะ อืมคือ
อุ้ยขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่จับหาให้พี่วาไปกันค่ะป่านนี้แม่ต้องรอนานแล้วแน่ๆเลย
ยังไม่รู้จักเลยไปแล้ว
สวัสดีเราชื่อวีว่าเรามีพี่สาวสองคน และเรารักพี่สาวของเรามาก เราชอบทุกอย่างที่เป็นพี่เรา ยกเว้นเรื่องเดียวคือ พี่ห้ามมีแฟน เด็ดขาด
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ อุ้ยพี่เขาต้องชอบมากแน่ๆเลยอ่ะสายเอ็มซื้อเต็มเลย
หืม ทำไรอ่ะ โอ้โห มีของขวัญซะด้วย ให้ใครอ่ะ
อะไรอะ
ให้หนุ่มชัวร์ อย่าบอกนะว่าพี่คนเมื่อวานใช่ไหมล่ะ อย่าบอกนะเขาเห็นนะตอนเย็นที่แอบคุยกันก่อนกลับบ้านนะ
อะไร เปล่า เปล่าสักหน่อย
อืมป้า ป้าเสียงสูงชนะ แน่ใจ
ก็พรุ่งนี้เป็นวันเกิดพี่เขาแล้วอ่ะแล้วพี่เขาอ่ะชอบวันพีซมากเลยเขาอ่ะก็เลยซื้อ figure ให้อะดิ
โอ้เหรอ อืมเดี๋ยวนี้มีฟงมีแฟนไม่เคยบอกน้องเลยเนาะความลับ
แฟน แฟนนี่เหรอ ใครมีแฟนอะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องแอบฟัง
อุ้ยว้าเบาๆหน่อยเดี๋ยวน้องก็ได้ยินหรอกเนี่ยถ้าเกิดน้องได้ยินนะไปฟ้องแม่ว่าเขามีแฟนนะเขาก็ซวยอีกอะดิ
อันอันนี้จะให้เขาว่าพรุ่งนี้ไง
อืมใช่
อืมขอให้สมหวังแล้วกันนะจ๊ะ
แน่นอน
เฮ้ย
ไปกินข้าวกันดีกว่า
เออไปไปไปหิว อืม
หืม นี่น่ะเหรอ ของที่จะให้แฟน โอ้ อืม ซื้อ figure วันพีซให้ซะด้วย นี่ขนาดเราเป็นน้องสาวแท้ๆนะพี่ยังไม่ซื้อให้สักตัวเลยอะ น่าน้อยใจจริงเลยเฮ้ยแต่นี่กล้าซื้อให้แฟนเหรอ หืม อย่าหวังเลยนะว่าจะได้ฮะให้มันรู้ซะบ้างว่าเป็นใครฮะ วางไว้ตรงนี้แหละ
โอ้ยฝุ่นเยอะจังเลย เอ้า เด็กพวกนี้นี่บอกให้เอากล่องนี้ไปทิ้งให้แม่หน่อยก็ไม่มีใครเอาไปทิ้งให้เลย สองวันแล้วมั้งเนี่ย มีอะไรมั้งเนี่ย เอ้า กล่องของขวัญหรืออะไรเนี่ย ใครเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ เอ้า มีของขวัญด้วย ทำไมเอามาไว้อย่างนี้กันล่ะเนี่ย ถ้าเกิดแม่ทิ้งไว้ทำไงเนี่ย โอ้ ตายละอะ ให้ทิ้งก็ไม่ทิ้งกันพวกนี้นี่
อุ้ยสวัสดีจ้าเธอชื่ออะไรนะอ๋อพอดีไปได้เล่นใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคแต่เธอชื่ออะไรนะลืมโอเคฉันชื่อคองเมะ เว้ยสวัสดีจ้าแค่ไปเดินเล่นกันถ้าอยากไปเดินเล่นที่ไหนล่ะอืมไปเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้านะ
วาวา มาหาแม่แป๊บนึงลูก
ต้องไปตอนนี้เลยเหรอแม่
มาเร็วๆช่วยแม่ก่อนเร็วๆไม่มีใคร
อ๋อ ก็ก็ได้ค่ะแป๊บนึงนะ
ฮะ อย่าไปนานนะเขาคิดถึง อืมกล้ามาจีบพี่เราเหรอพี่วานะพี่วากล้าคุยกับผู้ชายเฮ้ยยังยังส่งมาอีกแล้วเนี่ย ก๊อกก๊อกมาหรือยังเอ่ยอุ้ย ขนลุกกันแหวะเอ้ย อะไรเนี่ย My บี เอฟ เอฟ เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อฮะอย่างเงี้ยต้องเจอ เราไม่ชอบแกแล้วไม่ต้องมายุ่งกับเราอีก bye bye จบกันแค่นี้แหละ แค่นี้ก็ไม่กล้ามายุ่งกับพี่สาวแล้วแหละ
วีว่า
ฮะคะ เอ้ย
ทำอะไรอ่ะ
เออนั่นตุ๊กตากระดาษคะนี่ไงตุ๊กตากระดาษ
หรอ
ใช่ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้ พี่เห็นเห็นเหมือนวิว่าโทรศัพท์พี่วาไปเล่นนะ
มัวพี่วาตาถั่วแล้วมั้งคะไม่ยังเล่นตุ๊กตากระดาษอยู่ยังมือยังไม่ปล่อยเลยเนี่ยมั่วแล้ว
อ๋อ เหรอ อืมโอเคโอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอ้าแล้วแชทเมื่อกี้ที่คุยหายไปไหนอะ
อุ้ยปวดฉี่อ่ะงั้นไปห้องน้ำดีกว่าอุ้ยปวดฉี่ปวดฉี่
เฮ้ย วีว่า
หึ เอ้าสติกเกอร์หายไปไหนอะ เมื่อกี้วางไว้ตรงนี้นี่ เฮ้ยกล่องมันใหญ่อะหายไปได้ยังไงอะ
จ้างให้ก็หาไม่เจอหรอก
ว้า เห็นของเขาไหมอะ
กล่องตรงนี้ไปไหนแล้วอะ เฮ้ยใครเอาไปเนี่ยโอ้ไม่นะของขวัญพี่วาวเราตายแน่เลยอะทำยังไง ไม่นะ ของขวัญมันหายไปไหนอะไม่นะเมื่อเช้ายังอยู่ดีๆอยู่เลยอะ
หุยว่า เห็นกล่องขวัญเขาป้าที่วางบนโต๊ะอะมันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้าหาดีหรือยังพี่วาวพี่วาวอาจจะย้ายไปวางไว้ที่อื่นหรือเปล่าแล้วก็ลืมไง
ไม่วางเขาอะหาดีแล้วเขาจำได้ว่าเขาวางไว้บนโต๊ะอะแล้วตอนนี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้อะวาทำไงดีอะพรุ่งนี้ก็วันเกิดพี่เขาแล้วด้วยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆมันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งก็เดี๋ยวไปซื้อใหม่ก็ได้นี่
โอ้ยไม่ได้อะวาดูดิตอนนี้ห้างปิดแล้วเนี่ยจะไปซื้อทันได้ไงอะถ้าอยากเขาเก็บตังค์ตั้งนานกว่าจะซื้อได้อะทำไงอะมันหายไปแล้วอะ ทำไงดีพรุ่งนี้ก็วันเกิดพี่เขาแล้วด้วยอะ
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นไม่ต้องเศร้า
แล้วมันหายไปได้ยังไงกล่องตั้งใหญ่อะ
พี่พี่คะ
เออมีอะไรอ่ะวีว่า
หนูมีเรื่องจะบอกค่ะ
ฮะ
คือ เรื่องของขวัญ หนูเป็นคนเอาไปเองค่ะ
ฮะ
วีว่าแล้วตอนนี้ของขวัญพี่อยู่ไหน
คือหนูกลับไปดูที่ซ่อนที่หนูซ่อนของพี่วาวไว้ แล้วอยู่กล่องมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้อะค่ะ หนูหาแค่หนูหาทั้งหมดที่ที่เลยนะคะ หนูหาไม่เจอจริงๆอะ
วีว่า ทำไมหนูทำอย่างเงี้ยนิสัยไม่ดีเลยนะตั้งแต่เมื่อตอนกลางวันแล้วที่หนูแอบเล่นโทรศัพท์พี่อวามาเล่นไลน์พี่จนแชทไลน์พี่อวาหายไปเลยอะแล้วนี่อะไรมามาขโมยของพี่วาเอาไปซ่อนแล้วยังทำหายอีกเนี่ยนะ
หนูขอโทษค่ะ หนูแค่ไม่อยากให้พวกพี่สองคนมีแฟน
ฮะ
ถ้าถ้าพี่พี่มีแฟน พี่พี่ก็จะทิ้งหนูไม่รักหนูแล้วก็ไม่สนใจหนูจะไปอยู่กับแฟน
นี่วีว่าเดี๋ยวก่อนเลยใครบอกว่าพวกพี่สองคนมีแฟน
อืมพวกพี่ไม่ได้มีแฟนกันสักหน่อย
ใช่ถึงว่าพี่สองคนจะมีแฟนนะพี่สองคนก็ไม่มีทางไม่รักวีว่าหรอกเพราะหนูอ่ะเป็นน้องสุดที่รักของพี่สองคนไง
พวกพี่ก็ต้องรักอยู่แล้วสิจะไม่รักน้องตัวเองได้ไง
จริงเหรอคะ
จริงสิ
งั้นก็แสดงว่าพี่มีแฟนแล้วใช่ไหม
โอ้ยไม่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 ห้ามมีห้ามมีห้ามมี
อ่ะ
ให้พวกพี่สองคนรักหนูแค่คนเดียว
อ๋อดูดูโอ้ยน่ารักจริงๆนุ้ย
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ